อภัยอีกรอบนึงครับ โอ้ย อันนี้ผมลงคลิปประมาณเดี๋ยว ผมจะลงคลิปสาม อี พี หรืออีกกี่ อี พี เพราะมันจะดับตลอดเลยนะครับ โทรศัพท์ผมเนี่ยอัดไว้เนี่ย คือผมบอกว่าตรงนู้นอ่ะ ทุกคนก็ต้องรู้แหละว่าตรงเนี้ยมันจะมีแบบของหมู่บ้านแบบเป็นแบบทางเนี้ยจะรู้เลยว่ามันต้องมีหมู่บ้าน แต่ผมว่าตรงจุดนั้นที่ผมเคยอัดไว้เนี่ย แล้วอันดับไปอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ มันก็น่าจะติดดินนะน่าจะเป็นเกาะเลยนะ ผมว่าตรงไปอาจจะมีหมู่บ้านด้วยก็ได้นะ ตรงนี้แต่ผมอยู่ในนี้มันเป็นวันในเกมเลยนะครับอ่ะ ไม่ได้วันจริงหรอกแต่เป็นวันในเกมอุ๊กระโดดกระโดดกระโดดครับ กระโดดยาวๆเลยครับไปทุกคน
I don't feel okay about it. End of discussion.
ถ้ามันมีเสียงรบกวนนี้นี่เปิดทีวีอุ๊ยข้ามหมอ ตกใจเลย
Why bother to ask me about it at all?
อุ้ยตกใจเสียงไก่ร้อง
Why pretend to care?
โอ้ย เหนื่อยไปทั้งหัวใจ เล่นเกมแล้วก็เบื่อแล้วครับตอนนี้นะ ทุกคนครับตอนนี้ผมเล่นเกมนะครับก็น่าจะนานแล้วแหละ แต่มันจะมา อี พี สองในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่วันพฤหัสที่ วันที่ วันพฤหัสที่แปดมิถุนายนสองห้าหกหกหรือว่าปีสองพันยี่สิบสามนะครับ มันจะได้ปีนี้นะครับแล้ว พรุ่งนี้ผมก็จะมาเล่นต่อแหละ แต่พรุ่งนี้ผมต้องเล่นตอนเย็นๆ ตอนนี้มันก็ประมาณ เอออีกห้านาทีก็จะสองทุ่มครึ่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดึกๆอยู่นะครับ แต่อันนี้ผมยังเล่นต่อได้แหละ แต่แค่ผมขออยู่แค่นี้ก่อนเพราะว่าผมอัดนานเกินไปแล้วนะผมดับๆขึ้นๆอยู่แหละเดี๋ยว ผมอาจจะเล่นเกมอื่นต่อเลยก็ได้ เพราะดูก่อนว่ามันจะเล่นได้ไหม ผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ